You make it so hard to breathe. You make it so hard to see. I'm blind. Oh, this is what I do. I'm tired. This is how you lose. You lose my trust for you. If only you knew.
สวัสดีค่ะพลอยใสนะคะ วันนี้พลอยใสก็อยู่ที่ตลาดนัดจ๊อดแฟร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำภารกิจในการใช้เงิน ห้าร้อย บาทนะคะ ติดตามพลอยใสเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปทานอะไรกันบ้างนะคะ Follow me นะคะ ติดตามพลอยใสเลยค่ะ ไปกัน บ๊ายบาย วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตลาดนัดจ๊อดแฟร์นะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นชาวจีนอ่าก็ทั่วไปนะคะ วันนี้เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะเต้าหู้เต้าหู้นมสดนะคะ ก็จะเป็นหน้าทางแบบนี้ประมาณ อร่อยมากเลย โอเค วันนี้พอก็จะมาออเดอร์แมงกะพรุนย่างนะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะ แมงกะพรุนนะคะ เป็นมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาดูรสชาติกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เราออเดอร์สองไม้นะคะ เรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อืม อร่อยนะคะ แล้วก็อร่อย <laughs> แล้วก็มีความแบบกรึบๆนะคะ แบบกรอบนะคะ อืม ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่วันนี้พอก็มาสั่งเป็นแพนเค้กเห็นหน้าการ์ตูนเป็นเบอร์รี่นั่นเองนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ ไม่กล้ากินเลยนะคะอันนี้ ดูกันนะคะ นี่นะคะลองชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวพลอยจะมาลองเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้นะคะ ลองดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลย อ่ะ สาหร่ายหนึ่งไม้นะคะ ลองมาดูกันนะคะ ว่าเป็นรสชาติยังไงนะคะ นี่อยู่ที่ราคาเท่าไหร่คะ อ๋อ อยู่ที่ราคาหกสิบห้าบาท นี่นะคะ อืม รสชาติจะออกเป็นหวานๆแล้วก็เค็มๆนิดหน่อยนะคะ แต่พอมารวมกันก็อร่อยนะคะ แบบอร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ได้สาหร่ายเยอะมากเลยค่ะ ลองมาชิมกันนะคะ ที่พิซซ่าญี่ปุ่นพันไม้กันนะคะ ที่ตลาดนัดจ๊อดแฟร์นะคะ อืม เอ่อเลมอนทีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นรสชาติยังไงนะคะ ราคา เจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะคะ ไม่แพงไม่แพงเลย ไม่กินอะไรคะ โอเค นี่นะคะได้แล้วนะคะ เป็นเลมอนทีนั่นเองนะคะ อืม อันนี้วันนี้พอก็อยากลองเป็นแบบว่ารสชาติเปรี้ยวนะคะ พอก็เลยออเดอร์เป็น
ไม่กดดันนะแต่ถามผิด อ่าชื่อนกค่ะ เจ้าของร้านเบิร์นหมาล่าค่ะ อยู่ที่จ๊อดแฟร์พระรามเก้านะคะ
ไม้ละยี่สิบบาทนะคะ ใช้เงินคุ้มมากนะคะ ห้าร้อยบาทเหลือหกสิบบาทนะคะ
มาล่า
<laughs> เดี๋ยวเรามาลองชิมหม่าล่านะคะ ว่าเป็นรสชาติยังไงนะคะพลอยก็ออเดอร์เป็นหมูนะคะ
เธอ อะไรไปนั่งตรงนู้นมา
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม เอาช็อกโกแลตหนึ่ง ก็วานิลลาหนึ่งค่ะ ไม้ละเท่าไหร่คะ ไม้ละสิบห้าบาทนะคะ นี่นะคะเราได้แล้วเป็นโมจิย่างนั่นเองนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ลองมาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง อืม ไม่ร้อนอะ ไม่ร้อนนะคะ แต่ว่าแบบยืดมาก อร่อยมากเลยอะ ลองชิม อืม ค่ะ เอ่อไม้ละเท่าไหร่ ไม้ละห้าสิบจ้ะ ไม้ละห้าสิบบาท
สักประมาณสัก สักห้านาที
เอ้วันนี้พอจะเป็นสั่งเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่เอ่อเคลือบ เยลลี่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอประมาณห้านาทีนะคะ ถึงจะทานได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เซ็ตตัวเลยนะคะ
เป็นอะไร ฮะ แบบได้เลยจ้า พอแล้ว
ไม้เท่าไหร่คะ
อืม
เอาสองไม้
อร่อยมากๆเลยค่ะ แบบมีความหวานของ เป็น ค่ะเรามาสั่งโค้กกันนะคะ เป็นโค้กวุ้นนั่นเองนะคะ ราคาแค่สามสิบบาทนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พลอยก็ใช้งบในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ที่ซื้ออาหารในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ อิ่มมากๆนะคะ ก็ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย